สวัสดีครับ วันนี้จะมีเทคนิคในการเย็บน้ำเต้าทองมาฝากกันนะครับ อุปกรณ์ก็จะมีไหมทอง ไฟแช็ก กาว สปริงก้ามปูนะครับ กรรไกรและเข็มนะครับ ส่วนเชือกนั้นจะใช้ในการถักขึงเอวนะครับ ใช้ 3 คู่สีดำ ความยาวรวม 26 นิ้วนะครับ เคยทำเป็นคลิปไว้อยู่นะครับ แต่วันนี้จะมาบอกวิธีในการเข้าเชือกกับสปริง แล้วก็เย็บ ขั้นตอนแรกนะครับ ตัดเชือกนะครับ ที่เราถักออกลนไฟเรียบร้อยนะครับ ทั้งสองฝั่ง แล้วทำการร้อยเชือกนะครับ เข้าไปที่รูของสปริงก้ามปูนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ ร้อยเข้า เพื่อที่จะทำการมัดเชือกนะครับ พอร้อยมาได้ลักษณะนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือจะเป็นการพันนะครับ พันเชือก ก็จะเอาปลายเชือกนะครับ สองเส้นทั้งสองฝั่งนะครับ ค่อยๆมัดฝั่งละเส้นนะครับ มัดเข้าหากันนะครับ พอมัดได้ก็กลับด้านอีกด้านหนึ่งนะครับ แล้วก็มาทำการมัดเหมือนเดิม เพื่อที่จะยึดสปริงกับเชือกเข้าหากันนะครับ ขั้นตอนก็ตามคลิปวิดีโอนะครับ ผมจะใช้ในการพากย์เสียงเหมือนเดิมนะครับ พากย์เสียงก็จะมีเสียงธรรมชาติบ้านนาเหมือนเดิมนะครับ ก็พันนะครับ สลับไปมา มาได้ประมาณหนึ่งนะครับ เราก็จะทำการร้อยด้วยเชือกอีกทีหนึ่ง คือจะเป็นเชือกไนลอนเบอร์ 6 นะครับ ทำการพันมาลักษณะตามที่เห็นเลยนะครับ คือพิจารณาเอานะครับว่า เราจะ พันมา ได้สักระยะหนึ่งประมาณหนึ่งเราก็จะตัดออกแล้วนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะขึ้นรูปอีกทีหนึ่งนะครับ ของการ พันเชือก เป็นรูปทรงของน้ำเต้านะครับ ได้ประมาณนี้นะครับ นี่คือเส้นแกนของเชือกเทียนนะครับ พันได้ประมาณหนึ่งนะครับ รอบสปริง แล้วก็ทำการ เก็บเงื่อนเชือกนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนการยึด นี่ผมจะร้อยเข็มเข้าไปที่รูของก้ามปูนะครับ ซึ่งจะร้อยผ่านเชือก ทั้งสองฝั่ง นะครับ เข้าหากันเพื่อที่จะ ยึดประสานความแข็งแรงของเชือกกับสปริงนะครับ เข้าหากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวนี้คือจะเป็นการ ย้ำ ความแข็งแรงนะครับ ผมจะแทงเข้าไปที่ รูของสปริงอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่คือเทคนิคแนวทางที่ผมใช้ทำและใช้ถักนะครับ ส่วนท่านใดที่ยังไม่เคยทำก็ดูเป็นแบบอย่างแล้วไปประยุกต์ นะครับ ดัดแปลง แต่งเติมสร้างสรรค์เอาได้นะครับ เทคนิคที่ผมทำลงไม่มีแบบตายตัวนะครับ เป็นแค่เพียงแนวทาง ที่จะ ให้ทุกท่านได้ดูได้รู้ แล้วก็ได้ไปปรับ ใช้ เองนะครับ ตามแต่ความถนัดของแต่ละท่านนะครับ จะพันมาประมาณหนึ่ง นะครับ ประมาณหนึ่ง ไม่ต้องพันมากนะครับ พัน พอ แค่ให้เขาเป็นรูปทรง ก็ใช้กรรไกรตัด นะครับ ไฟแช็กหล่น จะพันมาประมาณนี้นะครับ พอทำการพันด้วยไนลอนเบอร์ 6 เสร็จแล้วนะครับ ก็จะทำการหยอดกาว เพื่อที่จะประสานเชือกกับสปริงนะครับ ให้ยึด แข็งแรงกว่าเดิมนะครับ นี่ผมมั่นใจเลยนะครับ ถ้าทำลักษณะนี้นะครับ ผมมั่นใจเลย แล้วลูกค้าที่เขานำไปใช้งานก็ ถือว่า สบายใจนะครับ ความแข็งแรงเรา มาที่หนึ่งนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ จะเป็นขั้นตอนการ พัน ขึ้นรูปของน้ำเต้านะครับผมจะพันรอบหนึ่งก่อนมาถึงจุด ที่เรา เชื่อม ข้างบนไว้นะครับความยาวของ น้ำเต้านะครับ ผมจะพันสลับ ไปมาลักษณะนี้นะครับ ให้ได้1รอบนะครับ นี่ได้1รอบ มาถึงระยะนี้แล้ว ต่อไปผมจะพันลงมานะครับให้ได้ครึ่งหนึ่ง นะครับ พันลงมาให้ได้ครึ่งหนึ่งของเชือกที่เราพัน เพื่อที่จะขึ้นรูปเป็น น้ำเต้าส่วนบนนะครับ พันทับกันมาเลยนะครับ พันทับซ้อนกันมาเลยนี่จะเป็นรอบที่2พันมาครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ พอได้ครึ่งหนึ่งแล้วเดี๋ยวทวนกลับนะครับทวนกลับอีกครึ่งรอบ เพื่อที่จะ ขึ้นรูปขึ้นทรงให้เขานะครับ หรือท่านใดจะพันขึ้นรูป ในการเริ่มต้นแบบไหนก็ได้นะครับขอแค่ให้เป็นการขึ้นรูปทรงน้ำเต้าที่เราต้องการแล้วจะเย็บนะครับ ไม่มีกฎตายตัวนะครับ คือทำยังไงก็ได้ให้เป็นรูปทรงของน้ำเต้า จะพันลักษณะไหนก่อนก็ได้นะครับท่านไม่จำเป็นต้องทำตามผมก็ได้นะครับ แต่ที่ผมทำให้ดูคือจะเป็นแนวทางที่ ผมจะ ขึ้นรูปในการเย็บทรงน้ำเต้านะครับ ทีนี้ผมจะทำตัวล่างละ อันนี้ตัวบนผมได้ละ ต่อไปผมจะทำตัวล่างคือจะเป็นตัวใหญ่นะครับ เดี๋ยวผมจะพันให้ได้ รอบหนึ่งก่อนนะครับ พันให้ได้รอบหนึ่งให้เต็มพื้นที่ส่วนล่างก่อนนะครับ พอเต็มพื้นที่ส่วนล่างแล้วนะครับ ผมจะทำการพันทวนกลับคืนมานะครับอีกรอบหนึ่ง นี่ก็จะเป็นรอบที่3แล้วนะครับ ของส่วนล่างนะครับ เพราะว่ารอบแรกพันไปแล้ว พันทวนขึ้นมาแล้วเดี๋ยวจะพันลงไปอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นส่วนล่างนะครับ พอพันมาได้แล้วนะครับ จะทำการ พันย้ำไปอีกนะครับ คือจะให้รูปทรงของเขาใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับ คือเราจะขึ้นรูปตรงนี้นะครับ ให้เขามีส่วนนูน เพราะว่าเขาต้องมีพื้นที่ส่วนนูนที่ใหญ่ พอได้แล้วนะครับ เราก็จะใช้กรรไกรนะครับ ตัดแล้วก็เอาไฟแช็กลนนะครับ เฮ้ย โกโก้ จะเห่าอะไร โอ้โห อันนี้จำนายไม่ได้ละ มานี่ มานี่ พอดี <laughs> สุนัขที่บ้านนะครับ มันเห็นผมยืนอยู่ ผม <laughs> เห่าเชียว ทำการแต่งนะครับ แต่งแล้วก็ลนไฟ ธรรมชาตินะครับ ธรรมดาธรรมดา ไม่ซีเรียส ไม่เครียดนะครับ มาทำเป็นแนวทางให้ทุกท่านดู รอให้เย็นตัวก่อนนะครับ รอให้เย็นตัวก่อน เสร็จแล้วก็ทำการถักโดยใช้เทคนิคของเรานะครับ หลายท่านก็อาจจะรู้แล้วนะครับ มาลักษณะนี้รู้แล้ว <laughs> เดี๋ยวเรามาเย็บกันนะครับ ผมใช้ประมาณ 26 เสานะครับ ใช้ 26 เสาชุดนี้ เดี๋ยวจะทำการถักรอบเดียวเลยนะครับ จะทำการเย็บขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ โดยที่ไม่มีการตัดต่อนะครับ คือจะเย็บครั้งเดียวให้สุดปลายน้ำเต้าเลยนะครับ เดี๋ยวเย็บมาเรื่อยๆนะครับ เย็บมาเรื่อยๆ เดี๋ยวขอนอกรอบก่อนนะครับ มาดูบรรยากาศนะครับ ดู อันนี้โกโก้นะครับ มันมา โกโก้มันมา มันเห็นผมยืนอยู่ เห็นยืนอยู่ ไม่รู้ว่าเป็นใคร มันสงสัย มันก็เลยเห่านะครับ ก็ดูธรรมชาติไปนะครับ คั่นเวลานิดนึง นี่ครับ คือตอนนี้นาข้าวนะครับ กำลังจะงามนะครับ เพราะว่าทำการปักดำไปแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็อากาศเย็นๆนะครับ เดี๋ยวเรามาลุยกันต่อนะครับ เกี่ยวกับงานถักของเรานะครับ นี่ผมก็ทำการเย็บมาเรื่อยๆนะครับ สังเกตดูว่าเขาจะค่อยๆนะครับ สโลปไปตามรูปทรงที่เราได้ขึ้นไว้ให้เขานะครับ นี่คือค่อยๆเย็บมานะครับ เขาจะไปตามรูปตามทรงของเขานะครับ ผมจะหุ้มมาให้จนถึงปลายเชือกสีเหลืองนะครับ ที่เราทำการขึ้นรูปไว้ พอถึงจุดนี้แล้วนะครับ ก็ใช้เทคนิคของเราเหมือนเดิมนะครับ ใช้เทคนิคของเราเหมือนเดิมแทงจากข้างในออกข้างนอกนะครับ รูปทรงก็จะได้ตามที่เราขึ้นรูปไว้ให้เขานะครับ อันนี้จะเป็นลายถักเก่าของครูบาอาจารย์รุ่นเก่านะครับ ตามที่เห็นมาก็คือถักหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ จะถักหุ้มองค์พระนะครับ ไม่ให้เสื่อมสภาพ ไม่ให้เนื้อผงเปื่อยนะครับ เป็นการรักษาสภาพนะครับ เห็นน้ำเต้าทรงลักษณะนี้แล้วคิดถึงนะครับ ครูบาอาจารย์รุ่นเก่าที่ท่านได้ฝากฝีไม้ลายมือไว้นะครับ ส่วนปากน้ำเต้านะครับ เดี๋ยวผมจะทำเป็นขึ้นรูปนะครับ พันสองสามรอบตรงนี้นะครับ เหมือนที่เราเคยทำมาของน้ำเต้าสีเขียวนะครับ ขึ้นรูปให้เขาก่อนนะครับ พอขึ้นรูปเสร็จแล้วนะครับ ก็ทำการเย็บขึ้นเสานะครับ ผมจะเย็บประมาณ 3 รอบนะครับ จะเย็บ 3 รอบ นี่ เย็บมาได้นี่คือรอบที่3นะครับ คือจะ รัดตัดต่อตัด ให้ระยะเวลามันสั้นลงนะครับ พอดูให้เข้าใจนะครับ คลิปวิดีโอก็ยาวพอประมาณ เพื่อที่จะไม่ให้สับสนนะครับ ทำการแทงจากข้างในออกข้างนอกนะครับ ตามเทคนิคของเราเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ทำการดึงนะครับ ทำการตัดเชือกออกเลยครับ พอเสร็จแล้วนะครับ ก็ใช้กรรไกรนะครับทำการแต่งรูปทรงให้เขานะครับ เพื่อที่จะได้รูปทรงที่สวยงามตามที่เราต้องการนะครับ พอได้แล้วนะครับ เราจะทำการผูกโบนะครับ จะใช้เชือกสีแดงเชือกอะไรก็ได้นะครับ แต่เชือกที่ผมใช้จะเป็นไนล่อนสีแดงนะครับ มัดได้1รอบ1ครั้งนะครับ แล้วมัดครั้งที่2ย้ำเข้าไปให้แน่นเลยนะครับ ย้ำเข้าไปให้แน่นเลย ก็จัด ตำแหน่งให้เขาอยู่ตรงกลาง พอดูสวยงาม แล้วทำการใช้กรรไกรนะครับ ตัด พอสวยงามนะครับ พอดูสวยงาม แล้วจะทำการ หยอดกาวนะครับ ตรงปมที่เราผูกนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้เขาคลายตัวนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้เขาคลายตัว นะครับ เสร็จแล้วจะทำการถักห่วงตามเทคนิคของเรานะครับ ใช้เทคนิคในการถักห่วงนะครับ พอถักเสร็จก็ ตัดลนไฟเก็บรายละเอียดนะครับ เรียบร้อยนะครับ ตามรูปแบบที่เรา แบ่งปันเทคนิคแนวทางกัน ส่วนไหมทองนะครับ อุปกรณ์ไหมทอง อุปกรณ์น้ำยาเคลือบ เดี๋ยวผมจะเคลือบรักษาสภาพอีกทีหนึ่ง ผมจะให้ทางร้านเขาฝากลิงก์ไว้นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ